คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าเงินเดือนออกปุ๊บ หายปั๊บเลยครับ เก็บเงินยังไงก็เก็บไม่อยู่ครับเหลือเพียงแต่ความเครียดและคำถามว่า เมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่เราจะมีเงินเก็บสักทีครับเดี๋ยววันนี้ครับมาเปิดมุมมองเนาะคุณผู้ชมครับ อันไหนที่คุณผู้ชมคิดว่ามันดีแล้วอันไหนที่มันตรงใจแล้วเอามาแลกเปลี่ยนกันได้ครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับคุณผู้ชม MasterpieceTM 28 สาระดีๆที่มีเพื่อคุณวันนี้พาคุณผู้ชมครับมาเปิดมุมมองกันครับเก็บเงินยังไงครับให้โอ้โหออมเงินได้จริงแม้รายได้จะน้อยแล้วที่ผ่านมาเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เลยครับเทคนิคนี้อาจจะเป็นเทคนิคที่เปลี่ยนชีวิตของคุณผู้ชมที่ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีเงินเก็บอย่างภาคภูมิใจ เริ่มกันที่ข้อแรกเลยครับคุณผู้ชมครับ จดบัญชีรายรับรายจ่าย เราได้ยินมาตลอดอะคุณผู้ชมครับทำไมเราต้องจดบัญชีรายรับรายจ่ายครับสิ่งสำคัญคือตรงนั้นคือเราไม่รู้พฤติกรรมการใช้เงินของเราเลยแม้แต่นิดเดียวครับเราจะเข้าใจว่าเรารู้สิเรากดโอนเงินเรากดจ่ายตังค์แต่เคยรู้ไหมครับว่า7วันย้อนหลังเราจ่ายไปกับอะไรบ้าง ลองเขียนสัก3วันก็ได้คุณผู้ชมไม่ต้องทำให้มันเยอะ แต่พอคุณผู้ชมเขียนสัก3วันเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ้า บางอย่างเนาะมันจ่ายมากเกินไป ตัวคุณผู้ชมจะเป็นคนบอกเอง แต่ถ้าคุณผู้ชมเขียนไทม์ไลน์ได้นานยิ่งขึ้นและไม่ยากจนเกินไปก็พัฒนาจาก3วันเป็น7วัน เราจะเห็นเลยครับ ในตลอดรอบสัปดาห์ของเราเราใช้จ่ายเงินไปกับอะไร ลองดูนะคุณผู้ชมครับ แล้วระหว่างที่เราเขียนมันจะมีความคิดที่ผุดออกมาเลยว่าเอ้าอันนี้มันเกินจำเป็น ผมบอกไม่ได้ครับว่า เรื่องนั้นมันคืออะไร คุณผู้ชมจะเป็นคนรู้เองหลังจากที่การจด การบันทึก เดี๋ยวคุณผู้ชมจะรู้ครับอยากรู้คำตอบเหมือนกันตื่นเต้นจริงๆครับระหว่างที่ทำตรงนี้ครับ วิธีที่2คุณผู้ชมครับเงินเข้าปุ๊บ แบ่งเก็บแบ่งลงทุนก่อนเลยครับให้คิดว่าเงินเก็บหรือเงินลงทุนเป็นเงินที่เป็นรายจ่าย เราจ่ายอะไรให้ได้หมดเลยครับทั้งเรื่องจำเป็นทั้งเรื่องไม่จำเป็นทั้งเรื่องที่มีความสุขทั้งอะไรเราจ่ายให้ได้หมดครับเราแบ่งสรรปันส่วนให้ได้แต่ ทำไมเราถึงไม่มองเงินเก็บเงินออมให้เป็น รายจ่ายเช่นเดียวกัน ให้มองไปเลยครับเงินเข้ามา คุณผู้ชมไหวเท่าไหร่ผมคงไม่บอกครับว่า กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ให้คุณผู้ชมลองจัดสรรปันส่วนครับแล้วเรารักตัวเราเองใน10ปีข้างหน้ามากแค่ไหน เรารักตัวเราเองใน20ปีข้างหน้ามากแค่ไหนเรารักตัวเราเองใน30ปีข้างหน้าเท่าไหร่สัดส่วนเปอร์เซ็นต์จะออกมาเองครับคุณผู้ชมครับ ค่อยๆทำไปคุณผู้ชมครับพอแยกเงินตรงนี้แล้วลืมไปเลยครับเป็นบัญชีที่ไม่จำเป็นต้องกดถอนได้ไม่ต้องเป็นโมบายแบงกิ้งแต่เก็บไปเลยครับเก็บลืมไปเลยก็ได้อันนี้เราพูดในแง่ของเงินเก็บเนาะยังไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการต่อยอดอะไร โจทย์วันนี้คือเก็บเงิน เงินเข้าปุ๊บ อ่ะตรงนี้เราต้องจ่ายแต่เราจ่ายให้ตัวเองในอนาคต ถ้าเรารอให้ เราใช้เงินไปก่อนครับ ในกรณีที่ประวัติสำหรับ บุคคลใดบุคคลหนึ่งที่พยายามอยากจะเก็บครับแต่ท้ายเดือนมันยังไม่มีอะไร ไม่มีเงินเก็บเลยครับกี่เดือนกี่เดือนก็ไม่เหลือเพราะว่าเราไม่ได้สตาร์ทในการตัดเงินหรือแบ่งเงินออกไปก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชมครับ2ข้อไปแล้ว ชอบไหมครับถ้าชอบอย่าลืม กดติดตามให้หน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ มาข้อที่3คุณผู้ชมครับอันนี้เป็นกฎหนึ่งที่ผมก็เซอร์ไพรส์ตัวเองเหมือนกันก่อนเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายผมใช้กับตัวเองครับบางคนใช้กฎ24ชั่วโมงก่อนซื้อของบางคนจะใช้กฎ คือผมไม่ได้อยากบอกว่าเป็น24ชั่วโมงเนาะแต่บางคนใช้กฎที่เอาเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง ส่วนตัวผมครับกฎของผมไม่ได้ใช้24ชั่วโมงกฎของผมคือ1สัปดาห์ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากได้ของอะไรอ่ะ อยากได้จริงๆครับแล้วส่วนตัวบางครั้งถ้าเราอยากได้ของมันอยากได้ของที่มันใหญ่อยู่แล้ว แล้วมันอาจจะต้องมีเกี่ยวกับเรื่องของการคิดการวางแผนเนาะโอ้โหกว่าจะเก็บเงินได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์แต่ถ้าใช้ แล้วเราจะดูว่าเราซื้อด้วยอารมณ์หรือเราซื้อว่าเราอยากได้มันจริงๆบางคนใช้กฎตามห้วงเวลาตามสะดวกคุณผู้ชมแต่ส่วนตัวผมใช้ได้ผลคือ1สัปดาห์ครับ ถ้าผ่านไป1สัปดาห์นอนพลิกซ้ายนอนพลิกขวานอนอะไรแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับแล้วมันไม่หลุดจากสิ่งที่เราต้องการเลย สำหรับผมนะ สิ่งอันเนี้ย ไม่แพง สิ่งอันเนี้ย จำเป็น สิ่งอันเนี้ยคุ้มค่าเพราะผมใช้ช่วงเวลาของผม ผ่านมา1สัปดาห์แล้ว แล้วผมก็คิดทบทวนและไตร่ตรองมันเป็นอย่างดีถ้ามันไม่ดีจริงถ้ามันไม่คุ้มค่าจริงถ้าผมไม่รักไม่ชอบมันจริง ผมจะไม่คิดถึงมันแน่นอน ผมจะดูเวลาของจำเป็นผมจะดูแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับแต่คุณผู้ชมอาจจะเอาเทคนิคไปอาจจะแบบว่าโอ้แอดมินผมทบทวน1ชั่วโมง1ชั่วโมงก็1ชั่วโมง แล้วแต่กฎของคุณผู้ชมครับ เอาแบบนี้แล้วกันคุณผู้ชมเคยใช้เทคนิคแบบนี้ในการซื้อของบ้างไหมครับหรือมีเทคนิคอื่นๆคอมเมนต์ไว้หน่อยแอดมินอยากอ่านครับ ต่อกันด้วยครับข้อที่ 4 ครับ ตัดเงินอัตโนมัติไปเลย บางคนใช้กระปุกออมสินครับแหมเป็นยุคอนาล็อกเลยครับ <laughs> ได้เหมือนกัน มีเงินออกมาใช้เงินบางคนเก็บแบงค์50บางคนเก็บเหรียญ10บางคนบอกผมไม่ได้กดเงินสดแล้วผมใช้แอปช่วยเก็บเงินครับ มันจะมีแอปหลายแอปมากนะคุณผู้ชมครับที่โอเคเราโหลดแอปนี้มาพอเงินเข้าปุ๊บมันไปแอบเก็บให้เรา มันเป็นระบบที่ทางธนาคารต่างๆเขาช่วยให้เรามีเงินเก็บคุณผู้ชมลองเข้าไปในเว็บต่างๆแล้วกันว่ามีแอป Mobile Banking อะไรบ้างที่สามารถช่วยเก็บเงินให้เรา มันก็จะเป็นวินัยเล็กๆน้อยๆแบบนี้ครับ ไอ้วันละเล็กและวันละน้อยเนี่ยไอ้3 4 5 วิธีที่ผมได้แนะนำหรือเสนอแนวทางให้คุณผู้ชมครับ มันทำวันละเล็กวันละน้อยวันละเล็กวันละน้อยมันจะเริ่มเป็นนิสัย พอเริ่มเป็นนิสัยเสร็จมันจะเริ่มเป็นเรื่องพฤติกรรมที่มันเกิดความเคยชินหลังจากนั้นมันจะอยู่ในระบบของเราอัตโนมัติเลยครับคุณผู้ชมครับ ค่อยๆฝึกไปคุณผู้ชมครับ เดือนไหนที่จำเป็นต้องใช้ เราก็ต้องใช้ แต่เดือนไหนที่เราสามารถวางแผนและจัดการการเงินได้ ทีละเล็กทีละน้อยทีละน้อยไปเรื่อยๆเงินล้านก็ต้องเริ่มนับจาก1บาท10ล้านก็ต้องเริ่มนับจาก1บาทครับ100ล้านก็ต้องเพิ่มรับจาก1บาทเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นรูปแบบวิธีไหนขอให้คุณผู้ชมวางแผนอย่างดีที่สุดและเข้าใจตัวเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร เพราะการเงินครับคุณผู้ชมครับมันเป็นการเงินส่วนบุคคลไม่สามารถยกตัวอย่างเอาคนนั้นมาเทียบเอาคนนั้นมาเปรียบเราได้ เราไม่รู้เลยครับว่าแต่ละคนไปเจอเรื่องราวหรือเหตุการณ์ความจำเป็นของแต่ละคนแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่คนที่รู้และ เข้าใจมากที่สุดคนคนนั้นคือตัวเราอย่าลืมทบทวนและรอบรู้ในตัวเองนะครับคุณผู้ชมครับเป้าหมายชัดสุดท้ายแล้วถ้าเรารักตัวเองมากพอเราจะพาให้ตัวเราเองดีขึ้นในทุกๆวัน หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะครับ MasterpieceTM 28 สาระดีๆที่มีพระคุณ หวังดีต่อคุณผู้ชมทุกท่านและต้องการให้สังคมไทย ดีขึ้นในทุกวัน สวัสดีครับ